สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ เกี่ยวกับเลขวันเกิดบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับนิสัย ของแต่ละคนเราจะสังเกตว่า เอ๊ะ ทำไม พี่น้องในครอบครัวเดียวกัน ทำไมนิสัยไม่เหมือนกัน ทั้งทั้งที่เป็นพี่น้อง ร่วมบิดามารดาเดียวกัน อยู่ในสิ่งแวดล้อมสังคมเดียวกัน แต่กับอีกคนไม่ใช่ญาติพี่น้องเลย อยู่คนละถิ่นคนละที่คนละสังคม แต่ทำไมมีอุปนิสัยคล้ายๆกัน นี่แหละค่ะ ตัวเลขเกี่ยวกับวันเกิด ตัวนี้จะเป็นตัวที่บ่งบอก แต่ละคนว่ามีอุปนิสัยอย่างไร สำหรับวันนี้ตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็คือตัวเลขเลขแปด เกี่ยวกับคนที่เกิดวันที่แปด วันที่สิบเจ็ด และวันที่ยี่สิบหก ว่ามีอุปนิสัยเป็นอย่างไร มาฟังกันนะคะ แต่ก่อนอื่น ก่อนที่จะรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็คอมเมนต์ เพื่อให้ผู้ทำคลิปได้มีกำลังใจในการพัฒนาคลิปที่ดีๆต่อไป มาฟังกันค่ะ เลขวันเกิดบอกนิสัยเลขแปดนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันที่แปด วันที่สิบเจ็ด และวันที่ยี่สิบหก คนจะมีลักษณะนะคะ คือเป็นนักคิดที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ เป็นนักวางแผนที่ดี มีความคิดที่ดีกว่าคนอื่นอยู่เสมอๆ และความคิดก็ค่อนข้างจะสลับซับซ้อน ตัวนี้คิดไม่เหมือนคนอื่น และก็แก้ไขสถานการณ์ที่ยุ่งยากได้ เพราะว่าเป็นนักวางแผนที่ดี คนเลขแปดค่อนข้างจะเชื่อแล้วก็งมงายเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตา เรื่องของสิ่งลี้ลับที่สัมผัสไม่ได้ บางครั้งจนถึงกับว่างมงายก็ได้ และอีกลักษณะเด่น อย่างหนึ่งของเลขแปดก็คือทั้งผู้หญิงผู้ชายค่อนข้างจะเป็นคนเจ้าชู้ และก็เป็นคนที่ทุ่มเทจิตใจในเรื่องของความรัก แต่ด้วยความที่เป็นคนเจ้าชู้ จิตใจค่อนข้างจะเรรวน ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนคู่ครองบ่อยๆได้ แต่เมื่อมีความลังเลในเรื่องความรัก พอนานๆไปบางครั้งบั้นปลายชีวิต คนเลขที่แปดนี้นะคะ ค่อนข้างจะอยู่โดดเดี่ยว อยู่คนเดียว ไร้คู่ครอง ค่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นๆของคนที่เกิดเลขแปดนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของสถิติที่พบได้กับคนส่วนมากนะคะ แต่บางท่านอาจจะไม่เป็นแบบนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เมื่อเราได้ทราบแล้ว เราจะนำประโยชน์ของเรื่องความรู้พวกนี้ไปใช้กับตัวเราเอง เข้าใจคนอื่น เข้าใจตัวเราเอง และเพื่อจะทำให้เราปรับตัวในการทำงานหรืออยู่ร่วมกับคนเลขที่ที่แปดนี้ได้อย่างมีความสุขและก็ประสบผลสำเร็จในชีวิตการทำงาน และเกี่ยวกับคนที่เกิดเลขแปดนี้นะคะ มีเรื่องราวอีกมากมายในชีวิตว่าจะทำยังไงจะที่จะทำให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องของชีวิตการงานและชีวิตครอบครัว มีความร่ำรวย มีความโชคดี โชคลาภในการเดินทางในการประกอบสัมมาชีพ แล้วก็เครื่องประดับสุขภาพร่างกาย ซึ่งจะพูดในคลิปต่อๆไปขอให้ทุกท่านได้ติดตามด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็คงเลขแปดก็คงจะพูดถึงเฉพาะเกี่ยวกับอุปนิสัย ขอจบการเล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้ คลิปหน้านะคะ ดิฉันก็จะพูดถึงตัวเลขสำหรับคนที่เกิดวันที่เก้าหรือเลขเก้านะคะ ก็คือคนที่เกิดวันที่เก้า วันที่สิบแปด และวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ติดตามรับชมรับฟังต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ